เกษตรกรชาวนาจะมีเฮหรือไม่นะคะคุณผู้ชมในวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้ จะมีการประชุมคณะกรรมการนบข.วาระแรกค่ะ ซึ่งในส่วนของการชดเชยค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาท พี่น้องเกษตรกรชาวนา 4.68 ล้านครัวเรือนที่รอคอยแล้วก็ติดตามกันมาอย่างต่อเนื่อง จะได้รับข่าวดีหรือไม่วันนี้ค่ะ ในส่วนของวาระการประชุมในวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้มีอะไรบ้าง แจ้งข้อมูลข่าวสารโดยนายปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและก็เกษตรกรไทยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนาจะมาหรือไม่ หลายคนรอคอยแล้วก็ลุ้นค่ะ ค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ 1,000 บาท สัญญาไว้ทวงถามจากรัฐบาลค่ะ ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาตรงจุดตรงใจหรือไม่ติดตามกันเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาร่วมรับชมแล้ว อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะ ต้องบอกว่ามาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนา เราติดตามกันมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งในส่วนของตัวแทนพี่น้องเกษตรกรชาวนาสสในทุกๆจังหวัด ก็มีการติดตามทวงถามกลางการประชุมสภาผู้แทนราษฎร รวมไปถึงนายกสมาคมชาวนาและก็เกษตรกรไทย มีการส่งสัญญาณทวงถามช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนามาอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดค่ะ 31 ตุลาคม 2567 ค่ะ ข้อมูลข่าวสารจากทางฐานเศรษฐกิจค่ะ ยืนยันวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้นะคะ จับตาการประชุมนบข. ข้อ 3 มาตรการในการรักษาเสถียรภาพราคาข้าว ปีการผลิต 2567/68 และพี่น้องเกษตรกรชาวนาไร่ละ 1,000 บาทค่ะ ในวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้ จะมีการประชุมในวาระแรกหรือไม่ในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนา ด้วยงบประมาณที่จะมีการทบทวนจากโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง แล้วก็ชีวพันธุ์คนละครึ่งจากทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์งบประมาณอยู่ที่ 2.9 หมื่นล้านบาทค่ะนายปราโมทเจริญศิลป์กรรมการในคณะกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติ หรือว่านบข.นะคะ แล้วก็นายกสมาคมชาวนาและก็เกษตรกรไทยมีการเปิดเผยข้อมูลผ่านทางฐานเศรษฐกิจค่ะว่ากรมการค้าภายในในฐานะกรรมการและก็ผู้ช่วยเลขานุการนบข.ได้มีหนังสือเชิญประชุมในวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้ โดยจะมีนายพิชัยชุนหวิชระนะคะ รองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เป็นประธานในการประชุมค่ะ ซึ่งจะมีทั้งหมด 3 วาระด้วยกันนะคะ วาระ 1 ก็คือเรื่องที่ประธานแจ้งในที่ประชุมให้ได้รับทราบค่ะ วาระที่ 2 ก็คือเรื่องเพื่อทราบค่ะ ซึ่งเรื่องเพื่อทราบในวาระที่ 2 นี้ก็จะมีการพูดคุยถึงสถานการณ์ข้าวโลกข้าวไทยด้วยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ความคืบหน้าผลการดำเนินมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2566/67 ค่ะ ส่วนวาระที่ 3 นี้จะมีการพิจารณาถึง 3 เรื่องก็คือ มาตรการในการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกปีการผลิต 2567/68 1 ก็คือโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี ปีการผลิตนี้ค่ะ 2 ก็คือโครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวแล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่ม โดยสถาบันเกษตรกร 3 ก็คือโครงการชดเชยดอกเบี้ยแล้วก็ผู้ประกอบการข้าวในการเก็บสต็อกค่ะและก็วาระที่ 4 ก็จะเป็นเรื่องอื่นๆนะคะคุณผู้ชมนายปราโมทเจริญศิลป์มีการตั้งข้อสังเกตว่าเรื่องโครงการปุ๋ยแล้วก็ชีวภัณฑ์คนละครึ่งด้วยงบประมาณ 2.9 หมื่นล้านบาทจากทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ผ่านความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีไปแล้วก่อนหน้านี้ไม่แน่ใจว่าจะมีการทบทวนโครงการอะไรอีกหรือไม่ที่พี่น้องเกษตรกรชาวนารอคอยก็คือโครงการเงินช่วยเหลือไร่ละ 1,000 บาทหรือว่าชดเชยชาวนาไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 20 ไร่ต่อครัวเรือนหรือไม่เกินครัวเรือนละ 20,000 บาทซึ่งโครงการนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นโครงการที่พี่น้องเกษตรกรชาวนารอคอยมาอย่างต่อเนื่องและ 4.68 ล้านครัวเรือนก็รอคอยการช่วยเหลือจากทางภาครัฐค่ะซึ่งคาดว่าในส่วนของโครงการนี้นะคะจะมีการดำเนินการภายในวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้ถือเป็นความหวังของพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศและเป็นการดำเนินนโยบายอย่างต่อเนื่องในแต่รัฐบาลแต่ทำไมไม่มีบรรจุในวาระการประชุมในวาระแรกที่จะมีการประชุมในวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้ค่ะเอาละค่ะเรื่องนี้เรายังคงต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ